<laughs> ซ่อมรถเหรอครับ
รถ
ซ่อมรถ ไหนน้องซ่อมยังไงลูก โอ้เก่งจังเลย ให้ป๊าดูหน่อยสิ อ๋อ ซ่อมแบบนั้นเหรอ
ดิตนั้น
ไหนซ่อมแบบไหนเอาไปซ่อมให้ป๊าดูหน่อยปะไหนซ่อมให้ป๊าดูหน่อยครับนี่ไงน้องไปนั่งซ่อมตัวนี้อ่ะให้ดูหน่อย อ๋อทำแบบนี้เหรอ โอ้รถเป็นอะไรครับ รถสตาร์ทไม่ติด เก่งจังเลย โอ้เก่งจังเลยครับ บ๊ายบายหน่อย จุ๊บด้วย โอเคครับ เก่งมากเลย เอื้อยครับ ซ่อมรถให้มักลาหน่อยครับ ซ่อมได้ไหมลูก โอ้น้องเมอฌินน์เป็นช่างครับ ตอนนี้กำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ เก่งมากเลยครับ อ้าวติดแล้ว ขี่ได้ ขี่ได้แล้ว โอเค ขี่เลยครับ ซ่อมเสร็จแล้ว มาไขควงให้ป๊าป๊าลงมา โอเค ขี่ได้เลย เก่งมากครับ ขึ้นรถเลย ไป ไปเลย โอ้โห ระวังชนป๊าป๊าด้วย โอ้โห ขี่ไปครัวสิลูก ขี่ไปเข้าห้องครัวสิ ขี่ไปครัวได้ไหม ขี่ไปข้างหลังได้ไหมครับ ขี่ไปครัวปะ พา FC ไปดูห้องครัวน้องเมอฌินน์หน่อย ไปเลย ไปครัวครับ ไม่ไปครัวเหรอลูก ไปครัวปะไปกัน ไปเลย วันนี้น้องเมอฌินน์จะพา FC ทุกคนไปดูห้องครัวนะครับ ไปเลยครับผม ไป โอเค ไหนพาดูห้องครัวน้องเมอฌินน์หน่อย ไปอีกครับ ไปเลย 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 ทำไมห้องครัวรกจังเลยครับ ไหน ไปครับไปเลย โอ้โห ถึงแล้วห้องครัวน้องเมอฌินน์ เดี๋ยวกลับมาครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ระวังชนนะ อ้าว ตกรถซะแล้ว <laughs> เข็นรถมาได้ไหมยกมาครับ ยกมา โอเคครับ ยกออกมาลูก เราขี่กลับไปคืนปะ แม่รถไปด้วยเหรอครับ เอารถไปไหม
บ๊ายบาย
อันที่อยากขี่ไปลูกปะ ขี่รถไปคืน มันลื่นขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าจะได้ไม่ลื่นป๊าป๊าถูบ้าน
บ้าน
ครับป๊าป๊าถูบ้านครับไปน้องๆก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะได้ไม่ลื่นปะ
บ้าน
ขึ้นรถเลยครับ โอเคขึ้นรถเลย ขึ้นรถครับ มันเปียกอยู่ลูกมันเปียกอยู่ไป ขับรถดีกว่านี่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์กลับคืนแล้วไปแล้วขี่ให้ FC ดูหน่อย ไม่ขี่เหรอ
ให้ดี
ขี่ครับอ่ะป๊าไปให้ปะขี่ดีกว่ามา